สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Subway นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น Subway ภาคใหม่นะครับ Subway City นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเกมวิ่งหนีตำรวจรถไฟเหมือนเดิมนะ ก็ใครที่เคยเล่น Subway ภาคเก่านะครับ ยอดดาวน์โหลดก็ไปไกลแล้วนะ เออ เป็นหมื่นล้านแล้วมั้ง เป็นเกมในตำนานเลยนะครับ เขาออกภาคใหม่สักทีนึงนะครับนะ ก็ถือว่าดูดีนะครับ เป็นเกมวิ่งแบบนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ วิ่งเก็บคะแนนนะ เดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับ ว่าเราสามารถปลดล็อกอะไรได้บ้างนะ ฝีมือเราจะแบบยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เมื่อก่อนชอบเล่นมากนะครับ สมัยใช้ Android แรกๆนะครับ อ่า Android อ่า สี่จุดสี่ นะครับ ประมาณ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสี่ อะไรประมาณนั้นที่แบบ เออใช้ อ่า แท็บเล็ตครั้งแรกนะครับ แท็บเล็ต Android นะ Nexus เซเว่น นานมากแล้วของ ASUS นะครับ มา มา ไม่รู้รู้จักหรือเปล่านะครับ แท็บเล็ตตัวนั้นก็ยังอยู่นะ แต่ว่า แบตมันเสื่อมไปละ โคตรทน ฟึบ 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 ไป ไปกัน
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นี่ นี่ไปแบบชิวๆครับ ในช่วงแรกมันเก็บแต้มไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ เราต้องไปอัปเกรดนะครับ เราต้องไปอัปเกรด ว้าว มือเราต้องไวมากๆเลยนะ พอชนปุ๊บมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ระวังโดนนะครับ มาแบบรวดเร็วนะ ชึบ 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 ไปครับ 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 เฮ้ย อันนี้คือแบบใช้แบบชน เมื่อกี้ชนไปแล้วรอบนึงไง เรียบร้อยเลย อุตส่าห์เก็บในส่วนของตัวเกจพลังได้นะครับ ไป เร็วเกินไปนะ ทาง ทางซ้ายเร็วเกินไป เอาซะไม่กล้าโดดเลย อ้าว ปัดมือเดียว ชิวๆครับ เราจะไปได้แบบ โอ้โห นิดเดียว นิดเดียวคือจะชนแล้วไง นี่ชนจะได้ โอ้โห เล่นได้ไม่นานนะ นี่ประมาณสองนาทีเองนะครับ ชนซะก่อนนะ เลเวลก็อัพแล้ว เลเวลสามแล้วนะ แบบเร็วมากนะครับ มันจะปลดล็อกพวกของต่างๆด้วยนะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวอุ้ยปลดล็อกของแบบเยอะมากเลยนะมีบอร์ดมีลายใหม่ๆนะครับ เหมือนมีตัวละครปลดล็อกด้วยมั้ง นี่ครับมี mission ปลดล็อกมาแล้ว อ่าดู mission นะครับ เนี่ยพวกนี้ถ้าสมมติว่าเราอัปเกรด ไปเยอะๆครับ มันจะได้พวก status เพิ่มเติม ขึ้นเยอะเลยนะครับ อัพตัวละครกันไม่เดี๋ยวนี้มันมีอัพตัวละครแบบนี้แล้วใช่ไหม นะเดี๋ยวรอตรงนี้นะครับปลดล็อกที่เลเวลเจ็ดนะครับมี shop ปลดล็อกที่เลเวลสี่นะเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อนะครับเกมนี้ก็ ง่ายๆนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไร ชิวๆนะครับจะเล่นให้แบบได้นานกว่าเมื่อกี้หน่อย เมื่อกี้แบบเล่นได้แป๊บหนึ่งนะครับประมาณสองนาทีนิดๆนะครับ นี่ ชึบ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 มา มา อืม เก็บเกรดครับเก็บเกรด นี่ครับเก็บเกรด ได้ตัวนี้นะครับสเก็ตบอร์ด อ่ะ อันนี้คือแบบเอาลืม เอาลืมลืมเก็บเลยลืมเก็บเลย เพิ่ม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 ไปครับ มันมีของใหม่มาอัพเลอ่าอัพปลดล็อกเลยตามเลเวลนะครับทั้งอัพทั้งปลดล็อกตามเลเวลเนาะ ปึ๊บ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  โอ้โหกดผิดนะเราจะกดแบบนี้นะครับมันไป อีกด้านหนึ่งก่อน อืมมา มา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  นี่ครับนี่ครับ item มาแบบรัวๆเลย ฟืบ นี่ครับเด้ง ลูกเล่นมันเยอะขึ้นนะไม่ได้เล่นเกมนี้แบบ นานมาก โอ้โห ลูกเล่นเขา สุดจัดไม่ได้บอกนะครับ อือไปเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ไปบ้ากระโดดตามท่าอะไรแบบนั้นแต่จริงๆครับตอนแพ้เราสามารถกดไอตัว คล้ายๆอมยิ้มได้ครับเพื่อทำการชุบและเล่นต่อนะ เผื่อใครแบบเฮ้ยไม่อยากเล่นใหม่ ก็ช่วยได้ประมาณนึงนะครับ เอาไว้ใช้ด่านไกลๆอาจจะคุ้มนะครับใช้นี่ด่านแบบเริ่มต้นแบบนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อือหืออือหือ พี่เฮ้ยไม้พักบ้างสิ นิดเดียวนะครับ มา ปึ๊บ โอ้โหชนไป ดีนะอยู่ในไอ้นี่นะครับใน skill เมื่อกี้ ชึบ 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 อือหือ มา มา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  อือหือเร็วจัดเลย เริ่มเร็วแล้วนะครับ เร็วนะไม่ใช่เร็วเริ่มเร็วนะครับ เริ่มแล้ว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  อืม มันเริ่มเร็วไปแล้วจะเร็วไปไหนนี่ อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับเหมือนเป็น barrier ในการใช้ด้วยนะเพราะว่าชนอะไรก็ได้นะครับในระยะเวลาที่กำหนด ชนจนได้ มาแบบนี้ใครจะทันล่ะลูกพี่ ใครจะไปทันผมเนี่ยแหละใครจะไปทัน ชึบ เร็วเกินเร็วเกิน ชึบ ชึบ นี่นิดเดียวนิดเดียวท่านผู้ชมนิดเดียวนิดเดียว โอ้โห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  ไหวครับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ นี่ติดจนได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้หรือเราจะเล่นต่อก็ได้นะครับ อันนี้เป็น new score นะครับเพราะว่าเราใช้อมยิ้มไปหนึ่งอันนะ อ่าปลดล็อกของนะครับ เห็นได้กุญจงกุญแจมานะครับ อ่ะ ได้อะไรกล่อง สุ่มอะไรมา ตัวละครเดี๋ยวค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมีตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมอีกอุ้ยตัวละครแบบเยอะมากนะตอนนี้นะเออตัวละครเยอะมากนะครับ mission ก็ สามารถอ่า รับของนะครับ โอเค อันนี้ก็รอปลดล็อกนะครับตัวละครแบบเนี้ยเนี่ย มีให้แบบนี่แต่ละตัวจะมี skill ทักษะเพิ่มเติมที่แตกต่างกันไปในแต่ละตัวเลยนะครับ เนี่ย แต่ตัวต่างกันเลยนะ นินจา นี่ครับนินจาครับนินจาฮาโตริไม่ใช่ละ นี่ โอเค ปึ๊บ เลเวลสี่นะครับ ปลดล็อกเมนูเพิ่มเติมนะครับปลดล็อกบอร์ดใหม่ที่เป็น skin ใช่ไหม เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ อ่า อ๋อมันอัพพวก status board เพิ่มเติมได้ด้วยนะลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ มาที่ shop ก็จะมีพวกปลดล็อกของต่างๆอะไรแบบนี้นะครับผมเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ